สงสารน้องเกิดอะไรกับวันใหม่หลังร้องไห้กลางทะเลแบบนี้ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่เป็นขวัญใจของใครหลายๆคนเลยล่ะค่ะสำหรับบ้านฉัตรบริรักษ์ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าน้องสาวคนเล็กของบ้านอย่างน้องวันใหม่นั้น ก็เป็นที่รักของคุณแม่และเฮียทั้ง3คน ซึ่งตอนนี้น้องวันใหม่เริ่มโตเป็นสาวแล้วล่ะค่ะ ล่าสุดบ้านฉัตรบริรักษ์ก็ได้แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวพักผ่อนกันที่ทะเลเกาะสมุย ซึ่งก็ได้นั่งสปีดโบ๊ทกันไป แต่งานนี้เหมือนว่าคลื่นจะแรงจนเกินไปหน่อย ทำให้น้องวันใหม่กลัวจนร้องไห้ โดยโพสต์นี้ของเฮียหน่องธนาได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า เปิดปีเสืออย่างแกร่ง ก่อนขึ้นเรือก็แกร่ง ขึ้นเรือได้สักพักคลื่นซัดมาแรงเจาะแจ๊ะร้องจาก ฮ่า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  ไม่ต้องถามว่าเกาะอะไร เกาะแน่นๆนะน้องนะ ส่วนคอเสื้อข้าน่ะเหรอ ห้อยเป็นท้องแขนของคุณแม่เลย น่าเอ็นดูน้องวันใหม่จริงๆเลยล่ะคะ คงกลัวมากๆเลย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ